สวัสดีครับ เขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ว่ามีสเปคอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าวันนี้น่าจะมีแต่เครื่องแบบค่อนข้างที่จะตึงมือนะลองกล้องลองมาดู อันนี้ก็เด็กลิเวอร์เด็กแมนยูสั่งกันมาเยอะแล้วเด็กลิเวอร์สั่งขิงสักหน่อยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็Quantum basic อยู่แล้วมีให้เห็นทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ Valkyrie เป็นไง โคตรเปียะประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยวันนี้ได้เห็นกันแล้วนะครับอ่ะผมเริ่มแม่ที่เครื่องกลางก่อนแล้วกันมา เครื่องนี้เนี่ย18,890เนาะบีมเนาะ18,890เนี่ยสเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น AMD Ryzen 5 5500 ครับ 6 core 12 thread Max Boost 4.2 Motherboard A520M A Pro RAM 16 GB D4 Bus 3200 HiSiMi M2 NVMe 512 GB ต้าหัว RTX 3050 OC Edition Twin 8 8 GB G DDR6 นั่นเองครับ Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek Z Power Plus แล้วเคสก็เป็นควอนตัมเลือกได้นะครับ ตามนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวเคสก็เปลี่ยนไฟได้ครับ กดปุ่มข้างบน อันนี้เห็นกันบ่อยอยู่แล้ว ผมคงไม่ต้องบรรยายเรื่องเคสเยอะนะครับ อ่ะโอเค เครื่องนี้ก็จบไปนะ 18890 ต่อมามาดูเครื่องนี้กัน อันนี้เป็นคอมเด็กริเวอร์นะครับผมเด็กริเวอร์นะคอเดียวกันใช่ไหมบีมอ้าวไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โอเคโอเคอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรสั่งได้เนาะสั่งได้อ่ะเครื่องนี้จบอยู่ที่ 42190 นะครับ 42,190 สเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น Intel i5 14400F 10 core 16 thread Turbo 4.7 GHz ครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น 32 GB DDR4 เอ้ย DDR5 bus 6,000 เป็นตัว Viper Venom ก็คือ 16 GB คูณ2 Dual Channel นั่นเองตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวรอแรมมันบูตก่อนพอดีเครื่องมัน sleep อ่ะมาแล้วนะครับ 16 GB คูณ2 Dual Channel ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นกูพูด bus ไปยังวะ DDR5 bus 6,000 นะตัวนี้นะ แล้วก็ Motherboard เนี่ยเป็น MSI B760M Pro ตามนี้ DDR5 การ์ดจอ RTX 5060 เป็นตัว8 GB G DDR7 M2 ไม่น้อยหน้าครับ1 TB Read 7,450 เมกเป็นตัว HiSiMi Future นั่นเอง แล้ว sink ลมระบายความร้อนตัวนี้คือ G6 Lumos Segutep นั่นเอง 6 heat pipe ทองแดง ระบายความร้อนดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ Power Supply เป็น 700 ครับ 80 พัทไว้ Xigmatek X Power Pro นะครับ แล้วเคสตัวนี้ออกมาเลยครับ WJ Coolman นะครับ WJ Coolman เป็นไซส์ที่เป็นปกติ คุณสามารถเสริมพัดลมบนได้อีก 3 ตัว พัดลมล่างได้อีก 3 ตัว เคสตัวนี้ลูกค้าเลือกเสริมพัดลม 3 ตัวนะ เพราะว่าเคสตัวนี้ไม่มีพัดลมมาให้เลย ก็มีเสริมด้านหน้า 2 ตัวแล้วก็ด้านหลัง 1 ตัวนะครับ แล้วก็หน้าจอด้านข้างเนี่ยมันเป็นจอ 60 Hz เนาะ resolution ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 480คูณ1980 นะครับผมตามนี้เลย คุณสามารถ add รูปอะไรเข้าไปไว้ก็ได้ เพราะมันเป็นจอเดสก์ท็อปหรือคุณจะดู YouTube ผ่านจอตัวนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองลากให้ดูนะ ผมลองลาก YouTube มาจอนี้ให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะเห็นไหมคุณจะทำอะไรกับจอตัวนี้ก็ได้ มันเป็นจอเดสก์ท็อปนะครับ โอเค คุยให้เข้าใจก่อน ตามนี้ มา ต่อไป เครื่องนี้จบยัง จบเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ กล้องจำได้ไหม 42,190จำด้วยนะจำด้วยนะ ราคาณวันไหนครับเนี่ย
วันนี้ครับ
ราคาณวันนี้นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
16
16 นะ หวยออกเฮ้ย ใครถูกหวยก็มาจัดกันได้เลยนะครับดูเคสตัวนี้ กล้องลอง pan ด้านข้างด้านขอบอะไรให้หมดก่อนดิ เออ อ่ะ เอาให้เคลียร์ก่อนนะ ให้เห็นความสวยงามของเคสตัวนี้ก่อนนะ ยกให้ดูอ่ะ เนี่ยอ่ะ ดูข้างบน ดูให้เรียบร้อย สวยจริง เป็นเคส Valkyrie VK03 เป็นตัวสีม่วงนะครับ จริงๆ เคสตัวเนี้ยมันมีหลายสกรีนนะครับ มันไม่ใช่เป็นติ๊กเกอร์แปะโง่ๆนะ มันเป็นสกรีนแปะมากับเหล็กอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะโอเค เครื่องนี้ใช้งบไปไม่ข้าม 50,000นะฮะคุณผู้ชมที่น่ารักครับ จบไปที่ 49890 นะครับ 49,890 AMD เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้เป็น Intel i5 14400F 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 แรมเป็น Viper Venom 32 GB DDR5 bus 6000 RGB ก็คือ 16 GB คูณ 2 Dual Channel นั่นเองนะครับ sink มันตัวใหญ่มันเลยบังแรมนะ มันเป็นเรื่องปกติ sink ลมตัวนี้คือ Valkyrie Loki DX140 มาพร้อมจอ 4.5 นิ้ว แล้วก็heat pipe ทองแดง 8 heat pipe ทองแดงตามนี้ เป็นตัว Two Tower 2 พัดลมนะครับ ก็คือมีพัดลมตรงนี้ แล้วก็พัดลมตรงเนี้ยอีกหนึ่งตัวมันอยู่ตรงแกนกลาง sink ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จอของมันเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ไว้ มีซอฟต์แวร์ให้คุณไปปรับตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มาสิ นี่เห็นไหม อันนี้หน้าตาซอฟต์แวร์มัน คุณสามารถ add ไฟล์คลิป add ไฟล์วิดีโอไปไว้ในจอตัว sink ลมได้นะ อันนี้ผมมาตั้งให้มันบอกพวก status พวกอะไรเงี้ยต่างๆนะว่าอุณหภูมิอยู่อะไรโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย26องศามั้งเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับอ่ะมาแล้วก็ต่อกันที่ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ Gigabyte 5060 Ti เป็นตัว8 GB G DDR7 นั่นเอง จากแบรนด์ Gigabyte เป็นตัว 2 พัดลมนะครับ Motherboard เป็น B760M Pro MSI DDR5 M2 1 TB Read 7450 Meg High Semi Feature นะครับ Power Supply 700 วัตต์ 80 พัทไว้ Xigmatek X Power Pro และเคสก็ตามที่แจ้งไป แล้วอีกอย่างหนึ่งเคสตัวนี้มันมีจอตรงนี้เว้ย เวลาคุณ add อะไรไปตรงที่จอตัว sink ก็แล้วแต่มันจะมาโผล่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็น touch เว้ย เนี่ยคุณเห็นรูปไมค์กับรูปลำโพงไหม คุณ touch ปิดไมค์ได้อย่างนี้ ปิดเสียงได้อย่างนี้ หรือปิดเครื่องแม่งอะไรอย่างนี้ ปั๊บ มันก็จะถามนู่นนั่นนี่เป็นภาษาจีนหนีชิงเหนียนชั่วชิงโบ นะครับว่ามึงจะปิดไหมกด อีกทีนึง อะไรของมันวะ
ย้ำย้ำ
ย้ำเหรอย้ำเรื่อยๆเหรอ
มันจะถามเรา
อ๋อติดมันดับแล้วนี่มัน shutdown แล้ว <laughs> กูว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกซะด้วย อ่ะโอเคก็จบเรียบร้อยแล้ว3เครื่อง3ตายวันนี้ใครงบเท่าไหร่อะไรยังไง BossPC ก็ยินดีให้บริการนะแล้วก็เลขบัญชีที่ให้โอนก็เป็นเลขบัญชีบริษัทเท่านั้นเดี๋ยวคนงงว่าเอ๊ะแล้วเปิดเครื่องอะไรยังไงก็เปิดเครื่องก็กดปุ่มเดิมได้เลยนะกดปุ่มตรงนี้นี่มันมีปุ่มตรงนี้ นะครับอ่ะโอเค แอดมินตอบแชท8โมงเช้าถึง5ทุ่มในทุกๆวันใครสนใจคอมประกอบอยากได้คอมสไตล์ไหนแบบไหนอะไรยังไงมันอยู่ที่งบประมาณแล้วก็อยู่ที่การคุยกับแอดมินว่าอยากให้คอมคุณออกมาในรูปแบบไหนสเปคอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ก็ลองคุยดูได้นะครับสุดท้ายแล้วเลขบัญชีที่ให้โอนเนี่ยไม่ว่าจะมัดจำหรือว่าโอนเต็มเนี่ยต้องเป็นเลขบัญชีบริษัทเท่านั้นตามที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ